โอเคก็ขอสวัสดีทุกท่านอีกหนึ่งครั้งครับทุกคนเข้าสู่รายการสวัสดีครับผมแมวเกมที่ชื่อว่า A Tiny Sticker Tale หรือเรื่องราวของสติกเกอร์เล็กๆนะครับผมไปครับไปดูก่อนว่าเกมนี้จะเป็นยังไงตัวนี้เป็น demo นะผมถ้าเกิดอยากลองเล่นก็โหลดได้ที่ด้านล่าง description นี้นะครับป่ะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ชอบเกมนี้อย่าลืมกด whitelist เอาไว้ด้วยนะผม พอเกมออกแล้วเดี๋ยวผู้ชนะเขาก็จะส่งข้อมูลมาให้ว่าราคาเกมเท่าไหร่เลยเองนะผมโอเคเริ่มต้นมาเราเป็นเจ้าลาเหรอเอ๊ะ เกมน่ารักมากเลยอ่ะ กด interact อ่ะโอเค อืม นี่เวลา นี่คือเวลาใหม่ของการที่จะได้เริ่มต้นใหม่นะผม โอเค ตอนนี้เรามา ทดสอบสติ๊กเกอร์โหมดกันนะครับ เชื่อใช้สติ๊กเกอร์โหมดในการเคลียร์กล่อง อ๋อไม่ใช่เขาบอกว่าอันนี้คือเป็นสติ๊กเกอร์สามารถเคลียร์มันได้นะผม อ่ะ เราเปลี่ยนให้มันกลายเป็นสติ๊กเกอร์เรียบร้อยนะผม อันนี้คืออะไรอ่ะ เอามาเก็บเหรอ เฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ อันเนี้ย เก็บ โอ้สมุดสติ๊กเกอร์ไม่พอนะผมเราต้องวางดีๆด้วย ถ้าเกิดจะเก็บเข้าไปเราก็ต้องแบบ มีการจัดสรรนิดนึง นี่สมุดสติ๊กเกอร์เรามีช่องว่างเอาไว้เสมอนะครับ นี่เนี่ยเอาปูไปด้วย โอเค ทีนี้การผจญภัยก็จะรอคุณอยู่นะผมจำไว้เสมอการที่จะเคลื่อนอะไรก็คือใช้สติ๊กเกอร์โหมดเท่านั้นนะ อ่ะฮะ ทุกอย่างได้หมดเลยอ่ะขยับได้หมดเลยอ่ะ ดีมากเกมน่าเล่นสุดๆชอบอ่ะ อะไรอ่ะ Hello อะไรอ่ะ ฉันนึกแล้วว่าเธอต้องมานะผมอืมไงต่อ มีอะไรบางอย่างจะเซอร์ไพรส์เธอไปที่ภูเขาสิ รักเธอนะจาก Dad รักคุณนะจากพ่อนะผม มีในนี้กระดาษอ่ะเอาไปด้วย น้องปู น้องปูไอ้นี่ละกันตรงนี้มีร่องรอยอะไรไม่รู้ด้วยนะผม มีอะไรหรือเปล่าแถวเนี้ย ไม่เรือ คือเราบางทีเราไม่ต้องเอาไปทุกอย่างก็ได้นะครับ อันนี้คือเราหยิบของมั่วซั่วหมดเลยอะ เจ๋งมากเจ๋งมากดูดิ โอเคเราออกให้หมดนะผม ไปไงข้างบน อืมตรงนี้มีรูปอะไรไม่รู้ด้วยอะหรือว่าเราเอาเอา เอาได้ด้วยเหรอ ใช่ไหม โอเค รู้สึกว่าพืชจะบล็อกทางเอาไว้ทางทิศเหนือนะ ทางนั้นเราก็เธอจะต้องใช้ตัวช่วยโดยการให้ปูไปใกล้ๆมันเดี๋ยวปูมันจะเคลียร์พืชให้ จริงเหรอน้องปูเคลียร์เลย น้องปู นี่น้องปูตัดหญ้าให้ น่ารักมาก ปูมีประโยชน์เอาไปด้วย แล้วก็เธอก็มีประโยชน์เอามาเหมือนกัน เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรอ่ะ เอ้า มันทำอะไรอ่ะ ไอ้นี่ก็แปะติ๊กเกอร์เป็นเหรอ มันจะทำอะไร มันขำอะไรวะ ก็ช่างมาดิ ไม่เป็นไรนี่ สวัสดีครับ นี่ที่ที่ฉันจะมานั่ง เอ่อ พอจะช่วยปลูกต้นไม้ห้าต้นให้หน่อยได้ไหม โอเค รู้เรื่อง รู้แล้วมันเอาต้นไม้ไปทำไม ตูนปลาเป็ด อยากได้ห้าต้น ฉะนั้นแล้วเราก็ต้อง ไปหาต้นไม้ให้เขานะครับ ก็ต้นไม้ทรงนี้เหรอ ก็ไม่ยากนะ เฮ้ย โอเค ที่ผ่านละ อ่า ปัญหาใหญ่เลยเนี่ย โอเคได้ ไป มาละ อืม อึ๊บ ได้แล้ว เรียบร้อยมากเลย เอานี่ไปสิ ขอบคุณนะ อุปกรณ์ช่างตัดไม้นะผม ทำอะไรอ่ะ มาตัดไม้เหรอ ก็น่าจะมีประโยชน์นะผมเอาไปก่อน ไป ออกซ้ายแล้วกัน ตามไปตัวเมื่อกี้ไป สวัสดีครับ ต้องมีธนูถึงเริ่มเล่นมันได้นะ เราว่าฉันทำธนูหายน่ะ พอช่วยหาได้เปล่า อ่า ธนูเหรอครับ นี่หรือเปล่า ไม่ใช่เหรอ ผมก็ไม่มีเหมือนกันนะธนูอ่ะ ซ่อนอยู่แถวนี้หรือเปล่านะ ไม่มีฮะ ไม่มี ไม่มี ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย ว่าไงครับ ฉันต้องการปลาห้าตัว โยนเบ็ดไปตรงนั้น แล้วก็รอมันได้เลยเหรอ อย่างนี้เหรอ ยังไงอ่ะ อ๋อ แล้วไงต่อ แล้วก็รอดึงนี่เหรอ แปลกๆว่ะ อ่ะ อย่างนี้แล้วกัน อืม เมื่อไหร่ได้อ่ะ ต้องรอหรือไงอ่ะ เขาไม่ได้บอกเราละเอียดอ่ะ Bright ห้า feet to my power piece มันให้เอามันให้เอาเบ็ดไปตกปลาที่อื่นนี่มันบ่อปลาบ้านมันโอ้ตายแล้ว ขอโทษขอโทษ นี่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 เจอปลาเจอปลา เอ๊ะ ได้เหรออย่างนี้ได้เหรอ เราสามารถให้ปลามันกินอย่างนี้ได้เหรอ ลองดูครับเผื่อได้ กินไหม ไม่กินอ่ะ ไม่กินอ่ะ ไม่ได้ที่นี่ไม่ได้ไปต่อ ข้างบนนี้มีอะไร ความฝันฉันคือการเชื่อมต่อเกาะนะผมอือฮึ แต่ว่าฉันไม่มีเลื่อย ผมมีเลื่อย นี่สินะเลื่อยที่คุณต้องการ อู้ขอบคุณมากเลย เลื่อยนี้คมมากนะผมทีนี้ฉันสามารถทำให้ความสามารถเอให้การเชื่อมต่อเกาะฉันสำเร็จจนได้ เขาก็เลยให้ไอ้นี่มา สะพานมาอันหนึ่ง เป็นสติกเกอร์เนาะสติกเกอร์สะพานเนาะผมโอ้โหโคตรใหญ่เลย เฮ้ย น้องปูกลับมาก่อน อันนี้ขอบขอบไว้ได้นะผมวางได้ สะพานมันอันใหญ่อะครับเราต้องเคลียร์ที่นิดนึงได้แหละได้สะพานแหละ ไปไหนต่อ อ๋อไปหาคุณยายไม่ได้ต้องมีสะพาน นี่เลยสวัสดีครับ มีอะไรช่วยครับ อะไรนะขออีกรอบ หืม เขาอยากจะเห็น และคุณมาบอกฉันว่าฉันอยากเขาอยากจะเห็นความฝันของความฝันของฉันคือการที่ได้เห็นทะเลครั้งหนึ่งเหรอ โดยการนำอะไรสักอย่างไปวางไว้ที่ชอร์ อะไรวะ สวัสดีครับคุณหนู small rocker ทำลายเหรอทำลายไม่ได้ดิ อุ้ยเอ้า ถ้าเกิดพี่สาวฉันอยู่แถวๆนี้ถ้าเกิดหาพี่สาวเจอแล้วก็ อะไรอ่ะ นี่มันไม่ใช่ไม่ใช่พี่สาวนี่มันหมา อันนี้อะไรอ่ะ ตอนนี้ลูกรัก เกี่ยวกับเวทมนต์เหรอ อือหือ พ่อเขาพ่อก็ยังอยู่ที่นั่นอยู่ดีนะผม น่าจะทางขึ้นแหละแต่ไม่รู้ว่าขึ้นยังไง จดหมาย ผมว่าจดหมายพ่อไม่ค่อยจำเป็นละพ่อแม่งแบบ จดหมายพ่อไม่ช่วยอะไรเลยอะวางไว้นี่แล้วกัน นี่เหรอพี่สาว เอาพี่สาวกลับมาหาเขาให้ได้นี่แหละจับพี่สาว มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาธนูมาไอ้หนู เอาพี่สาวเองไปนี่ ขอบคุณมากเอาธนูไปเลยขอบคุณครับ เกมน่ารักมากเลยอ่ะ ชอบอ่ะผมชอบอ่ะเกมน่ารักจริงว่ะ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ อ๋อเนี่ยเหรอ นี่หรือเปล่าวะที่เขาตามหา ไม่เอาไม่ใช่ละ อันนี้ต้องตกปลาไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวจุดปักเป็ด เอามาคืนครับนี่ลูกธนู เอา นี่ไงล่ะโดนซะด้วยเอารางวัลไป ฮะ แล้วจะเอาไปทำไมอ่ะ ไม่ไม่จะเอารางวัลไปทำอะไรวะ ชี้ โดนอีกรอบหนึ่งโอเค ส่วนเบ็ดตกปลา ลอง อืม เผื่อมันจะตกได้ ส่วนนี้ทำอะไรได้วะ ฉันละงง ช่วยหน่อย หืม เขาบอกว่าลองเอา เจ้านี่มาเคลียร์พื้นที่ดู เราทำอะไรอะ ยังไงทำไมถึงบอกพูดถึงปูอะ เธอหลอกฉันปูไม่เห็นเกี่ยวอะไรเลยกลับมานี่เลย <laughs> เรียกเก็บเรียกเก็บ แล้วคนนี้เหรอแล้วคนนี้ต้องการอะไร ไหนดูดิ อืม กด J เพื่อเปิดอัลบั้มได้ สามารถดูได้ว่าที่เราเคยเก็บมาแล้วมีอะไรบ้าง Next page อ๋อ สติ๊กเกอร์แต่ละแบบมีผลต่างกันซะด้วย อืม อันนี้เริ่มมั่วแล้วโอเค คุณยายอยากเห็นทะเล ลากคุณยายไปทะเลซะเลย อ่ะคุณยาย ใช่เหรอแรคคูนอยากเห็นทะเล แล้วนี่ไม่ใช่เหรอหรือว่าเราเป็นแรคคูนหรือเราเป็นตัวอะไรอ๋อนี่ไงโอ้โหมีร่องรอยบอกอยู่นี่ไงคุณยาย มาครับคุณยายว้าวเวทมนต์มหัศจรรย์มากเลย เอ้ยอะไรอ่ะ อยู่ๆมีดวงอาทิตย์โผล่มา เก็บซะเลยดวงอาทิตย์ ความสุขมากๆนะคุณยายเดี๋ยวผมไปดูปลาก่อน ไหนอ่ะไม่เห็นติดเลย ไม่ได้อะตกปลาไม่ขึ้น แล้วแสนทำอะไรได้วะเนี่ย มาด้วยกันก่อนเราอะเรามีประโยชน์อยู่ ไอ สมุดมันหน้าเล็กมากเลยอะ อ๋อการตกปลาคือการลักยัดปลาใส่ใส่เบ็ดเลยทุกคน ผมได้ปลาแล้วผมได้ปลาแล้วโอเคมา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  ทีนี้ก็ตามหาปลาครบห้าตัวแล้วก็ไปส่งน่าจะเป็นเบาะแสต่อไปในการไปต่อเว้ยนี่เลย นี่ไงมาแล้ว หยิบยากซะด้วย มันไม่ต้องรอปลาติดเหยื่อคุณ มันยัดยัดลงหัวปลาเลยนี่ ปาบ ตัวอะไรไม่รู้เอาไว้หมด ใช้ทุกตัวใช้ห้าตัว ได้มาสามแล้วครับ ต่อไปก็จะมีตัวนี้ทางขวาใช่ไหมไม่ใช่ ขึ้นบน เลี้ยวขวา นี่ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ป้าบ เรียบร้อย สี่ตัวแล้ว ขาดตัวหนึ่งอ่ะ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนกันนะไม่มีแฮะเอ้าอีกตัวหนึ่งไปไหนวะ หรือว่าอีกตัวหนึ่งเป็นปู ปูนี่นับเป็นสัตว์น้ำไหมเหมือนจะนับเลย ลองเดินมาก่อนผมไม่มั่นใจ อืม ฮึบ ฮึบ จริงปะวะหรือว่าเป็นปูแน่เลยวะ ไม่ใช่ปูยังไม่เกี่ยวโหจะเอาปูไปหย่อนน้ำเฉยเลย อาจจะอยู่ข้างนอกนะครับลองกลับมาหานี่ไงจริงๆด้วย เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ผิดอันเปลี่ยน เอาเบ็ดมา เรียบร้อยมาน้ำครับผม เอ๊ะตรงนี้มีเรือด้วยนี่เอาติดไปไหมเผื่อได้ใช้ สติ๊กเกอร์มันดีนะผมมันย้ายของได้เรื่อยๆเลยชิวๆ เอาปลามาส่งครับ อือ ครบแล้วทำได้ดีมาก เอารูปปั้นไป รูปปั้นอีกแล้วเหรอ รูปปั้นทำอะไรได้อ่ะ มันต้องมีอะไรนะรูปปั้นอย่างเงี้ย ไม่ใช่ละมีสองรูปปั้นขนาดนี้ไม่ใช่ละ เนี่ยมีสองรูปปั้นอย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้ต้องมีให้ทำอย่างเงี้ย คนที่เหลือคนเดียวตอนนี้จะเป็นเจ้า เจ้านี่เจ้าหนู อืม เขาบอกว่าเขาแบกกิ่งก้อนใหญ่ไม่ได้ The entrance to the mountain is blocked by rock I can't break อ๋อ เขาบอกว่าเขาสามารถทำลายหินก้อนเล็กๆที่แบบปิดทางไปภูเขาได้นะอืมเพิ่งมาเฉลย แหน นี่มาเลย ทำลายหน่อย ทำลายหน่อย เร็ว ทำลาย M O I can see at night ถ้าจะเบรกให้ก็ต้องมีแสงสว่างจ้าๆหน่อย อืม อ่ะ ตะวันเจิดฟ้า อู้ ถึงเวลาทำงานแล้ว จะปวด ขอเลยครับ เก่งมาก ออกมาก่อนเลย ไปแล้ว ไอ้หนูเวน ฮ่า ทำไม ป้าย แล้ว นี่ทำอะไรกับป้าย ไอ้หนูเวนทำอะไรอ่ะ เอาป้ายมาทำอะไรวะ End of demo thanks for playing support Kickstarter จบ demo แล้วอ่ะเนี่ยเกมน่ารักมาก อยากเล่นต่อ อยากเล่นต่อมาก อยากเล่นต่อจริง โอ้โห อยากเล่นต่อจริงคุณ เกม เกมหูผมไม่นึกว่าเกมมันจะดีขนาดนี้ว่ะ ซื้อ ออกเมื่อไหร่ซื้อ เจอกัน ยังไงผมก็ซื้อนะครับ บอกเลยเกมนี้เอาใจผมไป ไปไปไปแปะที่สุดท้ายให้จบเวทกันดีกว่า ไปตามหาป๊าป๊าของเราต่อ ผมไม่รู้ว่าป๊าป๊าเราอยู่ไหนเว้ย ก่อนจะไปผมก็ขอปัก ว่าเราเคยเป็นผู้สำเร็จ demo ที่ตรงนี้แล้ว อืม เดี๋ยวตกปลาไว้เฉยไม่มีอะไร ขอ daylight ด้วย แสบตา เอ้ย สว่างน้อยไป นี่ สว่างแล้ว โอเค แล้วเจอกันใหม่ part หน้าอยู่กับผมนายปรินซ์ไฟเกมมีชื่อว่า อะไรนะ Little ไอ้ Tiny Tiny Sticker Tale นะผมถ้าเกิดชอบนี้ลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วย ถ้าเกิดชอบเกมของเขาอย่าลืมไปกด whitelist ไว้ด้วยนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี บ๊ายบายครับ